ก็ดีใจที่เนี่ยนะ
ดีใจจะเด็กๆมา
ดีใจ ก็ความสำเร็จของแม่ก็ ความดีใจความสุข
เอ่อเต้มาส่งพี่เดียวไงเจเต้มาส่งน้องไง
แล้วก็กลับไปแล้ว
กลับพรุ่งนี้จ้ะ
อืม
พรุ่งนี้พี่เฟิร์สมีงานส่งเครื่องลูกค้าช่วงเย็นหกโมง
อ๋อแล้วแล้วคุณพิมพ์เขา เขาขอวันหยุดมาหยุดวัน
เขาอยู่สามสิบสามเอ็ดหนึ่งสามวันก็จะมาส่งน้อง
อ๋อเขาเขาบอกลาหยุดหรือว่าเขาทางโรงพยาบาลเขาหยุดนี่
อะไรนะคะเขาเขาลาเขาวางแผนกันไว้ตั้งหลายวันแล้ว
อ๋อเขาบอกล่วงหน้าเนาะ แล้ว
ใช่ค่ะเขาวางแผนล่วงหน้า
ทำงานแหล่งแหล่งใหม่นี่สุดยอดเลยใช่ไหม
ใครอะน้องฟิล์มเหรอ
ใช่
ก็ ดีที่สุดที่ผ่านมา
ดีแล้วดีแล้วดีใจด้วยน่าจะ น่าจะเป็นแหล่งสุดท้ายแล้วถ้าถ้าดีที่สุดที่ผ่านมาก็รักษาเอาไว้
จ้ะ
คงได้รับการเอาอกเอาใจอย่างดีอะ
จ้ะ จ้ะ
พูดจารู้เรื่องแล้วก็อย่าง ก็ลูกสาวของคุณกนัสยาสวยซะขนาดนี้ด้วยอะ
โอ้ยจ้า
หลาน
แม่มันสวยอะ
ละ หลานหลานก็สวยติดตาทุกคน
แม่สวยติดตาเนาะ
ใช่ เหลือเกินเลย
เชื้อตามันแรงจริงเลยเนี่ย
แรงดีโอ้โหเหลือเกินเลย ขนาดขนาดว่า
สูง พูด
สูงติดตาสูงร้อยห้าสิบเศษๆอย่างเงี้ยโอ้โหเจ๋ง
คุณเดียว ร้อยเจ็ดห้าเปล่า
<laughs> โอ้ยร้อยเจ็ดห้าถ้าไม่ต่ำซะขนาดนั้นหรอก <laughs>
หมอไปเอวเอวโคตรเลย
อืมใช่ใช่ใช่ ก็
ใจดีใจเด็กๆมันรักกันเนาะรู้จักห่วง
เออใช่จะรู้จักห่วงกันอย่างว่าก็รู้เป็น เป็นคนโตกันหมดแล้วนี่
จ้ะ
รู้รู้นิติภาวะกันหมดแล้วไม่
จ้ะ
ที่เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนสีผมอาทิตย์ละหนนั่นเลิกแล้วอ่ะ
ดีใจ จ้ะ เลิกดื้อเลิกดื้อ
<laughs> ใช่รู้จัก เพราะก็ตาเคยบอกว่า ทุกอย่างมีต้นทุนแต่เขาฟังไม่รู้เรื่องอะเนาะตอนนั้นน่ะเออตอนนี้มันต่างกันเดี๋ยวนี้รู้เรื่อง
รู้เรื่องหมดแล้ว
ไม่ยังจะเห็น
อืม
แม่ก็แม่ก็แก่ลงตาก็แก่ลง
ใช่ เอ้ยแล้วแล้วแล้วเขามาตอนนี้ก็มาช่วยลูกที่
นะ
ร้านใช่ไหมน่ะ
เขาก็ไปทำธุระเขาอะเขาก็ไปไหนตอนไหนของเขาหนูก็ทำหน้าที่ของหนู
อ๋อ เออดีแล้ว
ก็ยังอยู่เลย
เขาเขาไปคู่กันใช่ไหมคุณฟิล์มกับคุณเฟิร์สน่ะ
ใช่ เขาไปด้วยกันจ้ะ
อืมดีแล้วเขาเป็นคู่หูเขาเป็นเพื่อนกันมาเกิดนะ
จ้ะ
อืมเคียงบ่าเคียงไหล่กันไป อืม ก็ต้องคุมสติ
จ้ะ
ให้ดี
อุ้ยวันนี้คิดว่าจะฟาวแล้ว ดีใจลูกค้าออเดอร์มารีบไม่ใช่น้อย
อ๋อ
ใช่แล้วใช่แล้วหนึ่งถูกแล้ว
แล้วแล้วไม่
ถูกแล้วสิบสามวันใส่สิบสอง
ไม่ไม่ดุไม่ไม่ดุไปเลยว่าทำไมมาช้าอะไรงั้นเงี้ย
โอ้ไม่ได้เลยลูกค้าคือพระเจ้าหนู
<laughs> โอเค
อย่างอันนี้ อันนี้ลูกพระเจ้าของหนูอะจ้ะ
อ่าดีละดีละเออดีใจดีใจ ได้ยินเสียงลูกดีใจพ่อก็ดีใจ
ดีใจ
อืม
ค่ะ ไม่แดงไม่มีเนาะแดงไม่มี
อืม โอเคลูกก็ทำงานเนาะ
แดงไม่มี จ้าแดงไม่มีค่ะค่ะโอเคจ้ะพ่อจ้ะจ้ะ
โอเคคือคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับอืม